สวัสดีครับ วันนี้ GTRBIKE จะมาแนะนำจักรยาน TRINX นะครับ รุ่น Z4 ตัวนี้จะเป็น Z4 ใหม่นะฮะ จะเป็น 16 เกียร์ จานหน้ามี 2 ใบนะครับ มาด้วยชุดเกียร์ตีนผีเป็นคาริสครับจานหน้าเป็นคาริส ดิสเบรกนะครับ หน้าหลัง ล้อ 451 ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ หาซื้อกันได้นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ GTRBIKE 080-2515885 นะครับ หรือจะเข้าไปชมใน Facebook ของ GTRBIKE ก็ได้นะครับ สำหรับ shifter ก็จะเป็น Micro Shift นะฮะรุ่นนี้เหมาะสำหรับกับท่านที่ต้องการความเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการคันใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับใส่รถยนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ